กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
ครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Race Show นะครับคุณก๊อฟครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เลี้ยวมาจูนรถ Mitsubishi Evolution นะครับของ
Evolution ของคุณพอชนะฮะ คุณท็อปนะครับ วันนี้เราจะเขี่ยแรงม้านะฮะ ที่จะจัดขึ้นครับโดย tuner อุบนะฮะ set up เครื่องโดยอู่พิมลชัยดูซิว่าแรงม้าจะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวผู้ชมติดตามด้วยกัน ทำการจูนอยู่นะครับดูแรงม้าในการวิ่งรอบต้น เราไปดูแรงม้ารอบต้นกันนะครับดูซิว่าออกมากี่แรงม้าหวยออกที่ ตอนนี้จูนเบื้องต้นแค่280แรงม้านะฮะบูทอยู่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวรอรันต่อไปดูซิว่าจะได้เท่าไหร่
This is This is. I got 100.
นี่เป็นการปรับ boost เพิ่มนะครับคุณผู้ชมครับ tuner อุบกำลังทำการเขี่ยนะครับ ขยับขึ้นมาเป็น 364 แรงม้านะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวจะดูว่าบาร์ 9 ในวันนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่แรงม้าครับ ในที่สุดก็เป็น 503 แรงม้าแล้วนะผู้ชมครับ กับเจ้า Evolution
เขาบอกพอแล้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ Race Show ผมบีมสรัญยูนะฮะ ที่นี่ Speed Channel Thailand ครับ ในวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะทำการ test และทดสอบเจ้ารถหนึ่งคันนะครับ อยู่ในอานัตของผมเองทำขึ้นมานะฮะกับเจ้า Mazda RX-8 ครับ ซึ่งเราวางเครื่อง 1JZ VVTi นะฮะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่าการวางเครื่องทั่วไปเป็นอย่างไร แต่ว่าครั้งนี้ครับมันจะผิดกับ step ไปกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ modify เจ้าเครื่อง 1JZ VVTi เกียร์ออโต้ขึ้นมานะครับ ให้แรงม้าไม่น้อยหน้าชาวบ้านเขานะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงเรามาเปิดดูพร้อมกันนะครับ เริ่มจากเอากิ๊บล็อกออกก่อน นะครับ กิ๊บล็อกรุ่นนี้จะชอบมีปัญหาติดนะฮะ ถ้า ใส่ไม่ดีมาแต่แรกนะครับ ซึ่งหลายคนจะน่ารำคาญมาก หยุมหยิมแต่เช้า หยุมหยิมแต่เช้า นะครับ มาแล้วครับ นี่คือเจ้าห้องเครื่องของ JZ VVTi Step Respect นะครับ Turbo T0625G โครงหลังเบอร์ 12 นะครับ อันนี้ผมใส่ 14 ไปเลย จะได้ไม่เล็กเกินไป กรองดอกเห็ด HKS นะครับ รหัสเครื่อง VVTi หัวฉีด 770 นะครับ ท่อยางน้ำเป็นแซมโค และพวกผู้เลหัวเครื่องต่างๆเป็นของเกรดดี้แบบ lightweight นะฮะหม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้า กระป๋องพักน้ำทุกอย่างตีขึ้นเองนะครับ Regulator ใช้ตัวใหญ่เพราะของปลอมในตลาดเยอะครับเลยจัด Aeromotive นะครับพร้อมตัวปรับแรงดันแปลงเข้าไปใส่ จะได้ไม่ต้องใส่วัดนู่นวัดนี่ให้มันเยอะลกลูกตาครับ นะฮะอุดพวกลิ้นเลิ้นอะไรเรียบร้อย นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ต้องงัดหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นที่รถผมเล็ก นะครับ oil นะครับ oil เครื่อง นะครับและที่สำคัญกับรถเกียวโต้คือ oil เกียร์นั่นเอง สภาพโคตรทุเรศเลยนะฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเปลี่ยนใหม่ มาเลยครับเดี๋ยวลองขับขี่กันดีกว่าจากเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะ 1JZ VVTi เทอร์โบเดี่ยวครับในรถ Mazda RX-8 ครับนะครับเราอยู่จะบนรถเจ้า Mazda RX-8 แล้วนะฮะขออนุญาต เก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้ ของเยอะเหลือเกินต้องไปถ่ายละครต่อต้องมาอัดรายการให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาลองขับกันดีกว่านะครับ Here we go กุญแจนะครับรุ่นเหมือนเดิมทุกอย่าง นะฮะ ทำการ ใส่เข้าไป เสียงท่อนะฮะ รถเทอร์โบทุกคันส่วนใหญ่นะฮะพอมาจอดเรียบร้อยก็ต้อง warm เครื่องก่อนนะครับเพราะว่าทำการ cool down ไม่งั้นเทอร์โบพังนะครับ อ่ะระดับได้แล้ว นะครับ ดูเบรกกันเต็มๆนะฮะคุณผู้ชม สังกัดเรานะครับ ท่อเสียอีกผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่า เราก็ต้องผ่าทำใหม่หมดนะครับ พ่อดูเลยแป๊บตรงไปเลย เสียงมันเลยโคตรดังเลยเนี่ย ช่วงล่างลูกหมากปีกนกทำใหม่หมดนะครับคุณผู้ชม พาร์ทแฮปวิวไซส์รอบคัน นะครับ เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปซัดรถหรือไปทำอะไรใหม่ติดตามที่นี่กับรายการ Race Show กับผมบีมสรัญยูนะครับและแน่นอนอะไรที่เร็วแรงเมามันให้ผมไป test บอกมาเดี๋ยวขออนุญาตลองนะสวัสดีครับเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันใหม่กับรายการ Race Show ครับ
I got 100 guns.